เห็นไหมครับพี่น้องอันนี้อาการของเครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับพี่น้องอันนี้ไม่ใช่แกนซักรูดนะครับพี่น้อง สปริงมันขาดนะครับรุ่นนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องมือใหม่มาดูนะครับ บางครั้งมันก็จะไปแต่ใบซักครับ บางครั้งมันก็ไม่ไปเลยครับมันก็จะดังแบบนี้ครับสาเหตุมาจากสปริงมันขาดครับพี่น้องสปริงแบบไหนเราพาไปดูดีกว่านะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับอ้าวผมจะพาพี่น้องมือใหม่ไปดูนะครับเผื่อเจอนะครับพี่น้องโอกาสเจอถ้าเราทำมาหากินแบบนี้มันต้องเจอแน่นอนครับ แกนซักแบบนี้นะครับพี่น้องนี่นะครับ <coughs> ให้พวกเราดูนะครับว่า อาการของมันถ้าสปริงมันขาดนะครับ <coughs> มันจะบางครั้งมันก็จะหมุนแต่ใบซักนะครับข้างในเวลามันปั่นแห้งนะครับพี่น้อง หมุนแต่ใบซักบางครั้งมันก็จะดังแบบนี้นะครับมันจะลูดเลยครับกรัดกรัดเหมือนเมื่อกี้ครับ เหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับนี่นะครับ สาเหตุมาจากสปริงมันขาดครับพี่น้องเพราะรุ่นนี้มันใช้มานานครับเพราะแกนซักถ้าเป็นแกนซักแบบนี้นะครับถ้าเจออาการแบบนี้ให้พี่น้องเข้าไปตรวจสอบดู คือสปริงครับพี่น้องสปริงมันลูดหรือสปริงมันขาดครับขาดแน่นอนพวกนี้เวลามันจอดทีนะครับ สะดุดเลยครับตัวนี้นะครับเราพาไปดูนะครับ ว่าสปริงมันหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ มันปั่นแห้งไม่ได้เลยครับมันจะรูดเลยครับบางครั้งมันก็จะไปแต่ใบซัก ถอดออกมาก่อน ถอดตัวนี้เลยครับนี่แหละครับตัวนี้แหละครับ สปริงมันอยู่ด้านในแหละครับพี่น้อง เราถอดออกมาเลยครับดึงออกมาเลยก็ได้เห็นไหมครับนี่ครับ ข้างในจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้ มีอีกทดหนึ่งนะครับอันนี้ไว้สำหรับปั่นแห้งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ออกได้ครับนี่นะครับออกได้แต่เราไม่ต้องออกก็ได้ครับตัวนี้ให้มาอยู่แบบนี้ ที่เราจะมาดูคือมาดูตัวนี้ครับนี่นะครับ ให้มันพามาดูตัวนี้ <coughs> ข้างในจะเป็นแบบนี้ครับนี่ เห็นไหมครับสปริงขาดเลยครับ อยู่ในนี้อันหนึ่งครับนี่ครับ มันขาด ออกจากในนี้มานะครับติดอยู่นี่อีกท่อนหนึ่ง <laughs> นี่ครับพี่น้อง มันจะอยู่คนละนี่เห็นไหมครับ สปริงเขาจะมีเขาจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับพี่น้องนี่ครับเป็นตัวเดียวกัน ทีถ้ามันขาด <coughs> บางครั้งมันก็ลูดไปลูดมาครับ บางครั้งซัก มันยังซักได้อยู่ครับตามปกติแต่ถ้ามันจะปั่นแห้งบางครั้งมันจะไปแต่ใบซัก นะครับแต่ถ้ามันรูดจริงๆมันไม่เบียดตรงไหนแล้วมันก็จะเสียงดังเหมือนเมื่อกี้ครับกรากคลากครับ เวลาปั่นแห้งนะครับบางครั้งมันก็จะไปแต่ใบซักนะครับถังในไม่หมุนสาเหตุมาจากสปริงตัวนี้ขาดนี่นะครับนี่นะครับนี่ มันจะเป็นแกนแบบนี้นะครับข้างในนี้ก็มีสปริงอีกตัวนึงนะครับนี่นะครับไอ้ตัวนี้เราไม่เอาออกนะครับให้มันอยู่สภาพเดิมของมัน นะครับนี่นะครับอยู่สภาพเดิมของมัน ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสปริงตัวนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เราไปซื้อใหม่มา <laughs> ตัว80 บาทครับ <laughs> นี่ครับ80 บาทเองครับ แล้วก็มาเปลี่ยนมันก็จะปั่นแห้งได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่ <coughs> ทีนี้ เราจะเอาใส่นะครับพี่น้องเดี๋ยว พี่น้องเห็นชัดไหมครับเนี่ย กลัวจะไม่เห็นชัดนะครับ วิธีการเอาใส่นะครับเขาจะมีล็อกอยู่ทุกตัวนะครับตรงนี้ก็มีล็อกข้างหนึ่งข้างหนึ่งนะครับสองข้างให้เราเอาไว้สำหรับล็อกนะครับ ทีนี้ วิธีการเอาใส่นะครับเราต้องเอาไอ้ตัวนี้ใส่ลงไปก่อนนะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะมีล็อกข้างล่างนี้จะล็อกตัวนี้นะครับนี่นะครับ อยู่ท่านี้นะครับเห็นไหมครับ เราเอาลงมานะครับ ให้ล็อกตัวนี้นะครับให้ล็อกตัวนี้เข้ามาอยู่ ในร่องนี้นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับ มันจะเข้าร่องตัวนี้พอดีนะครับไอ้ตัวนี้นะครับ โดยตัวสปริงตัวด้านล่างนี้จะเข้าล็อกตัวนี้พอดีนะครับจากนั้นมาเราก็เอามา เอา แล้วยังมีนี่อีกตัวนะครับล็อกของมันนะครับ สปริงตัวด้านในก็จะมีล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ครับ <coughs> จากนั้นมาไอ้เฟืองตัวนี้นะครับ เฟืองตัวนี้เขาก็จะมีล็อกอีกต่างหากครับเอาไว้ล็อกตัวนี้นะครับนี่ ล็อกตัวนี้นะครับ เราต้องเอาใส่ มาให้ตรงกับรูนี้นะครับให้มันล็อกอยู่ในช่องนี้เลยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เอาแหย่ลงไปเลยครับแหย่ตามร่องของมันนั่นแหละครับมันจะมีร่องให้เรา เสียบลงไปอยู่นะครับ ให้มันเข้าร่องดีๆนะครับถ้าไม่เข้าร่องไม่ได้ มันหลุดเลยครับ เข้ายากเหมือนกันนะครับ เพราะมันไม่ได้ตรงร่องมัน ต้องเล็งให้ดีนะครับ ให้มันอยู่ในร่องของมันเลย ถ้ามันไม่เข้าร่องไม่ได้นะครับ ต้องคล้องสปริงออกมาก่อนนะครับ มันเบียด มันผิดร่องไม่ได้เลยครับ มันไม่ตรงร่องมันนิดเดียวมันก็ไม่เข้าหรอกครับ เข้ายากเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ให้สปริงไอตัวด้านในนะครับ นี่ นะครับ มันมาอยู่ในร่องนี้เลยนะครับ นี่นะครับนี่ ครับถ้ามันเข้าร่องตัวนี้แล้วโอเค ครับ มันจะล็อกกันไว้เลยนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับที่เราเปลี่ยน หลังจากนั้นมาไอเดยข้างบนนี่นะครับเดยตรงบนนี่นะครับ เราก็ต้องเอาเข้าร่องนี้นะครับมันจะมีร่องให้เสียบอยู่ เดยตัวนี้จะต้องเข้าร่องตรงนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ เอาล็อกเข้าไปเลย นี่นะครับ ล็อกไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ เปลี่ยนสปริงมันนะครับ ไอตัวข้างล่างก็จะมาล็อกกับไอตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ มันจะมีล็อกหมุนไปหมุนมาอยู่ตรงนี้ได้ แต่มันจะอยู่ในร่องของมันนี่แหละครับ นี่แหละครับนี่ ไอตัวด้านบน ไอตัวด้านบนนี้ก็ จะต้องมาเข้าร่องตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ตามร่อง จากนั้นมาก็แค่นี้นะครับ อันเก่าของมันขาดนี่ครับ มันขาดมันปั่นแห้งไม่ได้นะครับ อาการจะเป็นแบบนี้ นะครับ ทีนี้เราก็เอาเข้าไปที่เดิมนะครับ อันนี้นะครับ ยัดเข้าไปที่เดิมนะครับ ตอนที่เอายัดเราต้องพยายามให้ไอตัวนี้นะครับ ไอตัวล็อกเนี่ยอยู่ในร่องนี้ตลอดนะครับ นี่แหละครับ แบบนี้ล็อกแล้วนะครับ แค่นี้แหละครับ ที่เราเปลี่ยนสปริงของมันนะครับ จากนั้นมาเราก็เอามูเล่ใส่ตามเดิมของมันนั่นแหละครับนี่นะครับ ทีนี้มันก็จะปั่นแห้ง ได้สะดวกเลยครับ นี่แหละครับ หลังจากนั้นมาแล้วก็ใส่สายพานเข้าประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ อ้าว แค่นี้แหละครับ ถ้าสปริงมันดีนะครับ <coughs> ไอตัวของเก่าของมันขาด ขาดแบบนี้ไม่ได้นะครับมันจะอยู่แบบนี้นะครับนี่ครับ ถ้ามันขาดจากกันมันรัดแกนไม่ได้นะครับบางครั้งปั่นแห้งมันก็จะไปแต่ใบซัก บางครั้งมันก็ไม่ไปครับมันก็จะมีเสียงดังโคลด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  เพราะมันหลุดออกจากกันแล้วคนละชิ้นไปแล้วครับนี่นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนใหม่ตัวละ80 บาทครับผมไปซื้อมาครับนี่ครับ ทีนี้เมื่อประกอบเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทดสอบดูว่ามันปั่นแห้งได้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราประกอบสปริงเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง เราก็มาทำการปั่นแห้งดูว่ามันจะไปหรือเปล่านะครับ ถ้าสปริงดีรัดแกนดีมันก็จะไปเลยครับ เห็นไหมครับเริ่มไปแล้ว นี่นะครับอาการแบบนี้ของฮิตาชิรุ่นนี้นะครับสำหรับแกนซักแบบนี้ ถ้าพี่น้องมือใหม่ไปเจอนะครับพี่น้อง <coughs> มันจะหมุนแต่ใบซัก หรือบางครั้งมันดังเหมือนแกะเหมือนเฟืองรูดนี่นะครับพี่น้อง มันจะดังคลอกคลอกเหมือนผมได้เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ต้องไปตรวจดูสปริงของมันก่อนนะครับ <coughs> ว่าสปริงของมันขาดหรือเปล่านะครับสปริงมันตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ <coughs> สปริงของมันความจริงมันเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับนี่นะครับมันจะติดกันแบบนี้นะครับ ติดกันแบบนี้เมื่อมันขาดมาอยู่คนละท่อน มันก็ปั่นแห้งไม่ได้นะครับพี่น้องปั่นแห้งไม่ได้บางครั้งไปแต่ใบซัก บางครั้งก็ดังเสียงดังโคลกโคลกโคลกเหมือน ลักษณะเหมือน แกนลูดนะครับพี่น้องถ้าเป็นยี่ห้อนี้นะครับหรือแกนซัก <coughs> อย่างที่ผมได้ให้ดูเมื่อกี้นะครับอันนี้มันไปได้แล้วครับแสดงว่ามันเป็นสปริงนี้100%เลยนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องมือใหม่ควรจะไปตรวจสอบดูให้ดีนะครับอย่าเพิ่งว่าแกนซักมันเสียหรือเปล่ายังไงนะครับลองถอดสปริงออกมาดูอย่างที่ผมได้ ถอดออกให้ดูเมื่อกี้นะครับว่ามันเป็นเพราะสปริงนี่แหละครับ เห็นไหมครับตอนนี้มันก็ไปได้แล้วนะครับปั่นแห้งได้สะดวกแล้วก็นิ่งเงียบเลยครับนี่ครับ ไม่มีปัญหา ปั่นแห้งได้สบายมากเลยนะครับนี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่น้องทุกคนที่กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับ ผมก็มีสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆความรู้เล็กๆน้อยๆของช่างบ้านๆได้นำเสนอมาเพื่อเป็นวิทยาทานแก่พี่น้องมือใหม่เหมือนผมในอดีตนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีครับ